ไหมมันจะเป็นแบบนี้เนี่ยขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็เป็น3ลงมาอย่างเงี้ยมันจะมียกตรงนี้หน่อยไหมเนี่ย
ใช่
แล้วก็8ขึ้นมาเงี้ย5 3กับ8ตัวเดียวกัน
ใช่ใช่
ที่ว่า มีลูกขอโชคขอลาภเลย หลังสงกรานต์แล้วไม่เจอกันขอ ปังๆนะคะสาธุ จุดธูปเสียงทาย ให้ตัวไหนก็ขอให้อยู่ในธูปนะคะสาธุสาธุ ปังๆนะคะแม่ย่าคุณจะได้มาวัด ที่ขยายตัวไหนก็ขอ ตัวนั้นคือโชคมีลาภนะคะ เอาตัวนี้แล้วกันค่ะเป็นให้ตัวนี้แล้ว ปังๆงวดนี้ นะว่าเป็น480นะ เห็นไหม ดูนี่นี่นี่
อ่า
4อันนี้เป็น
เนี่ยเห็นเป็นสองแล้วก็สี่เนี่ย
หรอหนูเห็น
แต่มันออกไปแล้ว
หนูเห็นเป็น4เป็น8เป็น0ตาหนูเห็นนะ
อืม
แต่4ชัด
ยังเขียวอยู่นะ
นี่ อันนี้น่ะ พี่ว่า เป็น3หรือเป็น8เนี่ยแต่เนี่ย
อันนี้มองไม่เห็น
นี่หมูมันจะมองไม่เห็นเนี่ยใช่พี่ก็ว่าเป็น3กับ8เนี่ยตัวนี้นะ นั่นแหละแต่ตัวเนี้ยใช่ไหมสีชัดมากเลยไหมนี่ ตัวอันนี้พี่ว่าเป็น8นะหรือเป็น9อาจจะเป็น9 9หรือเป็น8อ่ะหนูพี่ว่า9หรือ4 4ชัดตัวนี้พี่ว่าเป็น9
ฮัลโหล
อำพรางนะแต่จริงๆที่พี่เห็นครั้งแรกคือพี่เห็นเป็น480น่ะแต่ทำไมพี่เห็นทำไมแรกตัวเดียวทำไมพี่นาเห็นเป็นแบบ มันเป็น5ด้วยนะหนูอาจจะเป็น538ไหมมันจะเป็นแบบนี้เนี่ยขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็เป็น3ลงมาอย่างเงี้ยมันจะมียกตรงนี้หน่อยไหมเนี่ย แล้วก็8ขึ้นมาเงี้ย5 3กับ8ตัวเดียวกันแต่พี่เห็นเป็น5อีกเลยเนี่ย เลยค่ะ พี่ว่าใช่แน่นอนเลยน้อง
ครับ
พี่เห็นแป๊บเดียวเองอะ แต่สีชัดมากตรงเนี้ย บนหน้าพี่ว่าสียังอยู่ จริง480 385ของหาง ดูเอานะคะ โอ้ยสีมีสีตรงกับกระบองเพชรเลยตัวแรก เห็นไหมหนูตรงกับกระบองเพชรเลยเลข4ค่ะเป็น47แต่อีกตัวยังไม่รู้ตัวที่3 สองตัวนะคะ หมายเลข0 ซีหมายแรกหมายเลข0ไม้ที่2เลข3เซมซีเขย่า2ไม้ ได้03นะคะ03ขออนุญาต2ตัวได้03 3ตัวชัดเจนคือ474แต่ที่น่าจะการคือ4 2ตัวเป็น8ก็จะเอาเป็น874หรือก็474 874ประมาณนี้ที่พี่ตีนะ เลขเบิ้ล ให้ลูก โชคมีลาภด้วยนะคะงวดนี้ ลูกได้โชคได้ลาภที่จะมาถวาย พี่นาเห็น2ตัวเดียว
อืม
เห็นไหมเนี่ยไอ้2ลงมาเงี้ยเป็น2ค่ะเห็น2แป๊บ2เอ๊ะอาจจะ เป็น ไม่แน่ใจ9ไหม นี่อาจจะเป็น4ก็ได้4ลงมา จะเป็น 9
อืมครับ
เป็น9นะ แต่พี่เห็น2นี่2อยู่ตรงนี้492แต่เลขนี้ก็ออกไปแล้วนะ492ที่นาเห็น492 2 492ที่นาเห็นนะ เห็นประมาณเนี้ยพี่เห็นอ่ะ
ครับ
แต่ทำไม แต่พี่เห็นว่าเป็น9ชัดเลยนะ495ละกันนะคะ
ครับ
495แต่ พี่จะเห็นไม่รู้นะพี่เห็น2ตรงเนี้ยมันจะเป็น21อีกก็ได้
อืมครับ
495หรือ21มันกับกระบองเพชรด้วยไง4 474ต้นกระบองเพชรก็480วันนี้4ต้องอยู่อีกแน่ๆเลย4 2ตัวก็เป็น8 874 474 7กับ1ก็ตัวเดียวกันอีกนะ414ก็ได้8 847พี่ชอบ8 4 7พี่ชอบก็4 2ตัว7ก็6นี่แหละมาบ่อยไง